แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทยโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย True Super Speed Fiber Hilux Revo
เมนูจี๊ด
แซ่บขึ้น
แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย
สนุกขึ้น
แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย
สถาบันแซ่บที่รวมสุดยอดเมนูแซ่บจัดจ้านทั่วไทยเอาใจมวลชนคนรักอาหารแซ่บสดจี๊ดโดยสี่พิธีกร
แซ่บสดจี๊ด
สด จี๊ดก้องอัครรัตน์นิติพล เจ๊จงหมูทอดร้อยล้าน
เมนูซี๊ด
แก้มบุ๋มปรียาดาสิทธาชัย
ทั่วไทย
บอลเชิญยิ้ม
แซ่บสดจี๊ด
แซ่บสดจี๊ดสัปดาห์นี้ลงใต้กินแซ่บท้องมนต์เสน่ห์เมืองสงขลารอยแรกเมนูแรกแซ่บอาหารถิ่นเมนูเต้าคั่วอาหารเมืองจีนพลัดถิ่นมาไกลถึงสงขลาฉายาสลัดทะเลสาบด้วยเครื่องโปะหน้าสารพัดความเด็ดยิ่งตอกย้ำความอร่อยแซ่บด้วยสูตรลับน้ำจิ้มตาลโตนดสองรสชาติเปรี้ยวอมหวานการันตีความอร่อยจากรุ่นแม่กว่าห้าสิบปี แซ่บเข้มข้นเมนูสองเมนูต้มยำกุ้งน้ำข้นมะพร้าวอ่อนต้มยำน้ำข้นแบบชาวเกาะยอส่งตรงกุ้งแม่น้ำสุดอร่อยจากลุ่มน้ำกร่อยปากพยูนแหล่งกุ้งแม่น้ำขนาดใหญ่ภาคใต้เนื้อเยอะมันแยะไหลทะลักกระจายทั่วน้ำต้มยำสุดมหัศจรรย์ใส่มะพร้าวอ่อนวัตถุดิบที่มีเยอะบนเกาะยอแซ่บจี๊ดหวานมันสดร้อนๆอร่อยลืมโลกเลยค่ะ ปิดท้ายเมนูสามเมนูปลากระพงนึ่งมะนาวมาเกาะยอก็ต้องแซ่บปลากระพงสามน้ำน้ำจืดน้ำกร่อยและน้ำเค็มสดจนได้รับการขนานนามว่าเป็นราชาแห่งเกาะยอเสิร์ฟแซ่บราดด้วยพริกขี้หนูตำสดบีบมะนาวจี๊ดจ๊าดฉ่ำเนื้อปลาเคี้ยวปุ๊บอุ้ยเผ็ดจัดจ้านอะไรก็ฉุดไม่อยู่แล้วล่ะค่ะ ร่วมกิจกรรมชิงรางวัลบัตรสมนาคุณจากร้านมหัศจรรย์เกาะยอและร้านน้ำเคียงดินเกาะยอติดตามกติกาได้ที่ Facebook Fanpage แซ่บสดจี๊ด ลงใต้ครั้งนี้เราจะพามาแซ่บอาหารถิ่นคู่จังหวัดสงขลาที่ต้องห้ามพลาด เมนูเต้าคั่ว อาหารปักใต้ที่มีชื่อเรียกหลากหลาย บางก็เรียกเปรี้ยวหวาน หรือบางก็เรียกสลัดทะเลสาบ มีตำนานมาจากเมืองจีนแผ่นดินใหญ่ จากคนจีนอพยพมาตั้งรกรากที่เมืองสงขลา โดยนำวัตถุดิบอย่างเต้าหู้ทำจากถั่วเหลือง หรือที่ภาษาจีนจะเรียกว่าเต้ากัว เรียกกันปากต่อปากจนเพี้ยนเสียงมาเป็นเต้าคั่ว กลายเป็นชื่อเรียกเมนูที่ใส่ทั้งเต้าหู้ กุ้งทะเลจิ๋ว เนื้อและหูหมู เลือดหมู ไข่ต้ม ผักบุ้ง ถั่วงอก และแตงกวา ทานกับเส้นหมี่ขาวเหนียวนุ่มเป็นพิเศษ ที่เด็ดความแซ่บอยู่ตรงนี้ น้ำราดสูตรน้ำตาลโตนดสองรสชาติ จากภูมิปัญญาชาวบ้านอำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา เกิดเป็น หนึ่ง น้ำจิ้มหวาน เคี่ยวจากน้ำตาลโตนดเหนียวเข้มข้นหวานฉ่ำ สอง น้ำจิ้มพริกน้ำส้ม หมักจากน้ำตาลโตนด เปลี่ยนรสหวานให้มีรสเปรี้ยวละมุนลิ้น ผสมด้วยพริกสดเพิ่มให้มีรสชาติเผ็ดร้อนยิ่งขึ้น
ว้าวแม่
อุ้ยตกใจหมดเลยหายไปไหนมา
เอางี้สวัสดีคุณผู้ชมก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการแซ่บสดจี๊ด
เมนูซีแซ่บจี๊ดทั่วไทยเลยจ้า
แม่คะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่สงขลา
อืม โอ
หนูจะพาแม่มากินเมนูท้องถิ่นของที่นี่นั่นก็คือเต้าคั่ว
้ ฮะ
อยากรู้ใช่ไหมมันเป็นเส้นๆ
ฮะ
มันมันมีเครื่อง
อืม
มันมันเป็นอะไรที่พูดยากเพราะหนูไม่ใช่คนท้องถิ่นต้องไปหาคนที่เขารู้
โอ้
แต่ถ้าแม่ถามอาแปะแม่ก็จะไม่รู้
อาแปะ อาแปะไม่ตอบเลย
ไม่ตอบค่ะต้องไปร้านค่ะแม่ไปค่ะแม่
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้นะคะแม่พี่หมีค่ะเจ้าของร้านป้าเอียดเต้าคั่วสงขลา
โอ้โหอันนี้มันคืออาหารแบบพื้นเมืองเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ เป็นอาหารพื้นเมืองของสงขลาค่ะ ดั้งเดิมก็มาจากประเทศจีนนะคะ เขาอาจจะเรียกเป็นเป็นตัวเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือเต้าหู้ทางสงขลาเขาจะเรียกว่าเต้าเต้าคั่ว
ค่ะ เพี้ยนเพี้ยนมา
ค่ะ เพี้ยนเพี้ยนมาจากจีนนะคะ เรียกอีกอย่างก็คือเปรี้ยวหวานแล้วก็สลัดทะเลสาบ
ฮะทำไมเรียกสลัดทะเลสาบอะคะ
สลัดทะเลสาบ ก็คือเหมือนกับว่ามันคล้ายๆสลัดอะค่ะ แต่ว่าอันนี้มันจะมีผักแล้วก็มีส่วนประกอบก็คือพวกเนี้ยค่ะ
จ้ะ ทำไมแม่ไม่เข้าใจ
อุ๊ยเพราะมีทะเลสาบ
ก็ก็ทะเลสาบสงขลาค่ะ
อุ๊ย
อ๋อโอ้ยเก่งอะลูกฉันเก่งมากเลย
เออใช่ใช่ใช่
หนูถามก่อนค่ะว่าเจ้าบ้านบ่อสาบสิงหนครเนี่ยมันคืออะไรอะคะ
บ้านของพี่แล้วก็สูตรป้าเอียดเลย ที่นั่นเขาจะมีอาชีพขึ้นตาลขึ้นต้นตาลนะคะอ่าแล้วก็ทำน้ำตาลน้ำผึ้งน้ำตาลโตนดแล้วก็น้ำส้มโตนดก็เป็นที่มาของน้ำจิ้มเนี้ยค่ะ น้ำจิ้มมันมาจากน้ำตาลโตนดแล้วก็น้ำส้มโตนดอะค่ะ
น้ำส้มตะโนด
น้ำส้มโตนดค่ะ
มันเหมือนน้ำส้มสายชูไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ ก็คืออันนี้มันได้มาจากธรรมชาติจากต้นโตนดอะค่ะ ก็คือเอามาหมักแล้วก็เป็นน้ำส้มมันออกเปรี้ยวๆแต่ถ้าเป็นน้ำผึ้งอะค่ะ
อ๋อ อืม
น้ำผึ้งอันนี้ก็มาจากธรรมชาติเหมือนกัน
อ๋ออันนี้ก็คือเหมือนคล้ายๆน้ำเชื่อม
อันนี้ก็เคี่ยวค่ะเขาเคี่ยวเคี่ยวน้ำตาลโตนดอะค่ะ
สูตรนี้มีมานานกี่ปีแล้วคะเนี่ย
ตั้งแต่พี่ยังไม่เกิดนะ
โอ้แล้วพี่อายุเท่าไหร่คะสิบเจ็ด
สี่สิบสี่
แม่นี่เป็นคนปากหวานมากๆเลย
ปากหวานจริงๆด้วย
สี่ห้าสิบปีแล้วคือสูตรเนี้ยตั้งแต่พี่เขายังไม่เกิด
ค่ะ
ขอเราสองแม่ลูกจัดจานเองเลยได้ไหมคะ
จัดเลยค่ะจัดเลย
พร้อมมากค่ะ
จี๊ดทั่วไทย แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย เมนู
หนูมีคำถามค่ะเนี่ยมันใช่เต้าคั่วไหมคะที่หนูทำเสร็จแล้วเนี่ยเฮ้ยหนูไม่มีน้ำจิ้มเอ้า
ลาดลาดลาด
พอนะ
ไปหน้าตาดีกว่า
เสร็จแล้วยื
หนูเสร็จแล้ว
อ
นี่ค่ะเต้าคั่ว
เมนูเต้าคั่ว อาหารถิ่นรสแซ่บเมืองสงขลา มีเส้นหมี่ขาวลวกเหนียวนุ่ม โปะด้วยเต้าหู้ทอดสัมผัสกรอบนอกแต่นุ่มละมุนข้างใน กุ้งตัวเล็กชุบแป้งทอด เนื้อส่วนหัวและส่วนหูหมูต้มนึบหนับ กรุบกรุบกับกระดูกอ่อนตรงส่วนหู เลือดหมูนุ่มลิ้น ไข่ต้มและผักลวก ก่อนจะราดด้วยน้ำจิ้มหวานสูตรน้ำตาลโตนดรสชาติเปรี้ยวอมหวาน ตัดด้วยความแซ่บของพริกน้ำส้มจากน้ำตาลโตนดอีกเช่นกันคลุกเคล้าผสมรวมกันเป็นรสชาติหวาน เปรี้ยวเผ็ดกำลังดี เคี้ยวเพลิน อร่อยมันเกินจะบรรยาย สมกับฉายาสลัดทะเลสาบเลยค่ะ
โอ้โหเป็นไงคะแม่
แม่ทำเองเป็นไงล่ะน่ากินปะล่ะ
แต่ของหนูสวยกว่า
เราต้องทำ
คุกค่ะแม่เคล้าให้เข้ากัน
คลุก อุ้ยกระเด็นใส่หน้าแม่
อะไรอะแม่หนูเหรอหนูว่าน้ำร้อย
น้ำจิ้ม อร่อยอ่ะอืมสำลักเลยอ่ะ
ใช่ มีความหวาน
เปรี้ยวนิดๆ
เปรี้ยว
อืม
แล้วก็มีความเผ็ด
นิดหนึ่ง
แต่จริงๆอ่ะใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยบอกพี่เขาได้เพราะมันสามารถเติมได้
เต็มใช่ แม่ชอบอ่ะ
แม่
อืม
กุ้งกรอบมาก
คือเวลาเรากินรวมๆกันนะคะมีทั้งผักทั้งกุ้งทอดทั้งเส้นแล้วน้ำจิ้มที่ราดลงไปนะ อย่าได้บอกเลยค่ะ ฟินสุดอะ
อืม
เนาะ มาสองขาห้ามพลาดเลยค่ะเมนูประจำท้องถิ่นเมนูชื่อ
เต้าคั่ว
อร่อยจริง
บอกเลยค่ะว่าร้านนี้นะคะแซ่บสดจี๊ด
จะกินเถาคั่วอร่อยต้องมากินเถาคั่วหลานป้าเอียนนะคะถนนหนังงาม
ตามมาแซ่บอาหารถิ่นเมืองสงขลาได้ โดยจากถนนรามวิถีมุ่งหน้าถนนสุขุม ให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนรามัน ตรงไปประมาณ สามร้อย เมตร ให้เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนนางงาม ตรงไปอีก สองร้อย เมตร จะเจอร้านป้าเอียดเต้าคั่ว ตั้งอยู่ด้านขวามือก่อนถึงซอยยะริง เปิดบริการทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ ช่วงหน้าแซ่บมาเป็นหม้อ ต้มยำกุ้งเข้มข้นแบบชาวเกาะยอ อีกสักครู่ค่ะ
อันนั้นไง
พี่ถือมีดไปพี่ทำอะไรหนูแม่ไปเลยหนูให้แม่นำมา
เดี๋ยวนะโอ้ยเสื้อสีชมพูเหมือนกัน
อ้าวเนื้อคู่ก็มา
ไอ้ย่า
แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดแซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย
ต่อเมนูหม้อสองด้วยต้มยำสุด Amazing เมนูต้มยำกุ้งน้ำข้นมะพร้าวอ่อน ต้มยำน้ำข้นแบบชาวเกาะยอ ที่นำสองวัตถุดิบชั้นเลิศมาไว้ในหม้อเดียวกัน หนึ่ง กุ้งแม่น้ำไซส์ใหญ่ส่งตรงมาจากลุ่มน้ำอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุง แหล่งกุ้งแม่น้ำที่มีมากสุดในแถบภาคใต้ ซึ่งเป็นแหล่งน้ำกร่อยที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยเหล่ากุ้งแม่น้ำเนื้อแน่น เด้ง หวาน มีมันสีส้มๆอัดแน่นมาเต็มหัวกุ้ง และมีกลิ่นหอมอ่อนๆของดินโคลนนำมาต้มยำด้วยสูตรพิเศษกับวัตถุดิบที่สองมะพร้าวอ่อน ผลไม้ที่มีมากที่สุดบนเกาะยอนี่เอง ใส่ทั้งน้ำและเนื้อ ให้หวานชุ่มฉ่ำละมุนลิ้นแทนน้ำตาล จนได้ต้มยำกุ้งแม่น้ำสุดเข้มข้น ที่พร้อมเสิร์ฟให้นักชิมแซ่บตามไปร่อยแรง ที่ร้านมหัศจรรย์เกาะยอค่ะ
โอ้โห แม่คะพามายืนอยู่บนสะพานเก๋ๆแบบนี้เนี่ย
อ่าสวยงามไหมล่ะลูก
นี่ที่ไหนคะแม่
เกาะยอค่ะลูก
พาหนูมาเนี่ยต้องมีของแซ่บแน่ๆ พาหนูมากินอะไรคะแม่
ถ้ามาที่เนี่ยแม่อยากจะถามว่าลูกจะคิดถึงอะไร
หัวใจ
นี
อยู่ใต้ต้น่มะพร้าว
ไม่ใช่และอันนั้นมันลิงลูกมะพร้าวอะค่ะเนื้อมันอะ
ลูกมะพร้าวเอามาไว้เตะบอล
ดูปากแม่นะ
ค่ะ
ต้มยำกุ้งน้ำข้น
มะพร้าวอ่อนโอ้รออะไรแม่
ไปกันดีกว่า
ไปค่ะ
ไปค่ะ อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่เลยลูกคุณการเจ้าของร้านมหัศจรรย์เกาะยอใช่ไหมคะ
โอ้โหชื่อก็อลังแล้วแม่
ใช่ไหมเมนูวันนี้
ต้มยำกุ้งน้ำข้นมะพร้าวอ่อนถามก่อนเลยว่ามันมีสูตรเด็ดอะไรเราถึงต้องมากินถึงที่นี่
มา
สูตรเด็ดมันอยู่ตรงที่น้ำต้มยำเศษตรงที่เราจะมีเป็นน้ำมะพร้าวเราจะเอามาแทนความหวานของน้ำตาลค่ะ
อ๋อจริงเหรอ
เราไม่ใส่น้ำตาลนะคะเป็นมะพร้าวสดๆจากเกาะจากที่เกาะยอเลยค่ะ
เหรอคะต้องชิมลูก
โอ้ หนูชิมแต่หนูไม่มีปัญญาแกะมันออกมาแม่
อ่ะ
แม่
ทำไมอ่ะ
ไม่ทำแบบนั้นเดี๋ยวมะพร้าวช้ำ
ไม่อ่ะมาไม่ช้ำอันนั้นไง
พี่ถือมีดมาพี่ทำอะไรหนูแม่ไปเลยหนูให้แม่นำมา
เดี๋ยวนะหุยเสื้อสีชมพูเหมือนกัน
อ้าวเนื้อคู่ก็มา
ไอ้ย่าใครเป็นคนคิดอะคะว่าเอาน้ำมะพร้าวมาใส่ในต้มยำ
อยากเอามาผสมกันนะคะก็เลยเอามาให้แม่ครัวลองทำให้ทานดูเอ้ยอร่อย
ชื่นใจอะ
หวานเนื้ออร่อยกุ้งอะ
เราได้มายังไงคะอยู่ที่นี่มีกุ้งแม่น้ำด้วยเหรอคะ
โอ้มันอยู่ทะเล
ตอนแรกมาจากชาวบ้านที่เขาออกเรือนะคะ
นี่มันยังไม่ตาย ลูกฉันกลัว
ลูกค้าเขาตกใจหมด
เขาก็จะเก็บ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 อ่ะก็เอามาส่งส่งมาให้เราทุกวันกุ้งนี้เป็นกุ้งที่วันต่อวันนะคะจากปากพยูนค่ะจะอยู่ที่พัทลุงค่ะ
อ๋อ
แม่
มันมีส่วนผสมอะไรบ้างเราดูส่วนผสมก่อนลูก
ได้ค่ะ
ใบมะกรูดนะตะไคร้กระเทียมแล้วก็หอมแดงพริกขี้หนูสับน้ำปลาค่ะน้ำพริกเผาน้ำมะนาวเกลือแล้วก็เป็นน้ำมะพร้าว
ค่ะ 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 นมสดค่ะอ๋อ
แซ่บสดจี๊ดเมนูซีดแซ่บจี๊ดทั่วไทย แซ่บสดจี๊ดเมนูซีดแซ่บจี๊ดทั่วไทย เมนู ซีด เมนูซีด เมนูซีด
เสร็จแล้วต้มยำกุ้งน้ำข้นมะพร้าวอ่อน
เมนูต้มยำกุ้งน้ำข้นมะพร้าวอ่อน อร่อยแซ่บร้อนๆกับต้มยำแบบชาวเกาะยอ กุ้งแม่น้ำตัวโต เนื้อเด้งหวานหัวฉ่ำไปด้วยมันกุ้ง ที่พร้อมทะลักมาในน้ำต้มยำรสชาติจัดจ้าน เปรี้ยว หวาน เค็ม เผ็ด เน้นเครื่องหนักชนิดถึงใจ ซึมซับได้ถึงรสความนุ่มละมุนของน้ำต้มยำที่ใส่น้ำมะพร้าว และความกรุบเคี้ยวมันของเนื้อมะพร้าวอ่อน สดร้อนๆโอ้ยแซ่บ Amazing จนต้องร้องขออีกมาก
เสร็จแล้ว
ตักเลยได้ไหมคะแม่
เดี๋ยวก่อนแม่ขอย้ำชื่อเมนูอีกหนึ่งรอบดูปากชัดๆนะคะต้มยำกุ้งน้ำข้นมะพร้าวอ่อน
โอ้
เราชิมก่อนเลย
ตักเลยค่ะแม่
ชื่นใจมันมีกลิ่นของมะพร้าวนิดๆด้วยนะรสชาติน้ำต้มยำเขาอะคือแซ่บมากอะแซ่บจริงๆกุ้งแบบตัวใหญ่มาก
เต็มจานค่ะโอ้ยของตัวใหญ่ของแม่อีก
ล้น ล้นจะงั้นเปลี่ยนกัน
ไม่
กุ้งก็โหเนาะ สุดยอดนะคะท่านผู้ชม
อร่อยอร่อยมากๆคือรสชาติมันเข้มข้นมันเป็นต้มยำกุ้งที่อร่อยมากอะแม่
ดูจากสีหน้าลูกก็แล้วกัน
หนูไม่ได้โกหกอะหนูพูดจริงๆเลยเนี่ย
เปรี้ยวเค็มเผ็ดคือมันได้หมดเลยอะ
คือรสชาติมันพอดี
แกงบุ๋ม
มันเยอะมากค่ะแม่
แกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าว
อันนี้
กุ้งแม่น้ำเผา
กุ้งแม่น้ำเผา
ปูไข่นึ่งปลากระพงราดพริก โอ้โห เนื้อไข่มันๆน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาสุดยอดมากอะแก้มบุ๋ม
ชิมก่อนเลย
อร่อยมาก
อืม
อืม ยี่โชว์มั่งไงอยากโชว์มั่งลูก
บอกเลยค่ะว่าร้านนี้นะคะแซ่บสดจี๊ด
อย่าลืมแวะมาทานอาหารทะเลสดๆได้ที่ร้านอาหารมหัศจรรย์เกาะยอนะคะ
แซ่บร่อยแรงเมื่อวิ่งข้ามสะพานตินสูลานนท์ฝั่งวัดพระนอนแหลมพ้อสู่เกาะยอถนนสงขลาระโนดเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนบ้านสวนใหม่ขับตรงไปประมาณห้าร้อยเมตรร้านมหัศจรรย์เกาะยอตั้งอยู่ทางด้านขวามือเปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ ปลากระพงที่ไหนก็มีแต่ที่นี่เกาะยอรสชาติแซ่บไม่เหมือนใครติดตามช่วงหน้าค่ะ
แม่หน้าหนูจริงจังปะ
จริงจริงลูกจริง
ไม่หนูต้องหลีตานิดนึงไงตาโตไงแม่
อ๋อกระเด็นไปนู่นแล้ว
อ้าว
กระเด็นแล้ว
กระเด็น
แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดแซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ด ทั่วไทย
มาเยือนเกาะยอก็ต้องมาแซ่บราชาแห่งเกาะปลากระพงนั่นเองที่เกาะยอนั้นเป็นแหล่งเลี้ยงปลากระพงธรรมชาติแหล่งใหญ่ที่สุดในจังหวัดสงขลาและรสชาติอร่อยถูกปากยิ่งนักเพราะที่นี่เขาเลี้ยงปลากระพงด้วยสภาพน้ำสามน้ำด้วยกันเนื่องจากทะเลสาบสงขลามีทั้งช่วงน้ำจืดน้ำกร่อยและน้ำเค็มจนขนานนามเรียกกันว่าปลาสามน้ำขึ้นชื่อในเรื่องความสดเนื้อนิ่มหวานมันจากแร่ธาตุความอุดมสมบูรณ์ของทั้งสามน้ำทำให้เป็นที่ติดอกติดใจกันนักต่อนักแหม สดแบบนี้ก็ต้องจับมาเคียงรสแซ่บบนดินด้วยพริกขี้หนูสดกระเทียมมะนาวน้ำปลาให้ได้รสชาติความจัดจ้านทวีคูณยิ่งขึ้นแซ่บขึ้นชื่อแบบนี้ก็ต้องตามไปพิสูจน์ให้เห็นกับตาว่าจะอร่อยจี๊ดแค่ไหนตามไปที่ร้านน้ำเคียงดินกันเลยค่ะ
แม่คะ
คะ
แม่คิดว่าปลากระพงในนั้นอ่ะมันจะอร่อยขนาดไหนอะคะ
ฮะอะไรอะ
ปลากระพงในเนี้ย
ไหนไหนอะ
ในน้ำเนี่ยมันจะอร่อยขนาดไหนอะคะแม่
อะไรนี่แก้มบุ๋มคืออะไรแม่ไม่เข้าใจ
โอ๊ยแม่คือปลากระพงที่เนี่ยเขาขึ้นชื่อมาก
เออแล้วทำไมในน้ำมันมีปลากระพง
เพราะเขาอยู่ในนั้นแม่ดูนู่นมีอนุสรณ์ปลากระพงด้วยนั่นน่ะร้านนี้เป็นร้านที่สามแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ไหนๆเนี่ยก็มาถึงเกาะยอเขาบอกว่าต้องมาทานปลากระพงเพราะว่ามันอร่อยมาก
อืม ทำไมอ่ะทำไม
เขาบอกว่าที่เนี่ยมันเป็นปลากระพงสามน้ำ
ฮะ
ไปเลยไหม
ไป
ไปสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอืม
นี่เลยค่ะคุณใบค่ะเจ้าของร้านน้ำเคียงดินเอาเป็นว่ามาเกาะยอเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือการทานปลากระพงเนี่ยคือเป็นของเด็ดของขึ้นชื่อที่นี่เลย
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
แล้ววันนี้เมนูของเราคือเมนู
ปลากระพงนึ่งมะนาวค่ะ
ทำไมต้องมากินปลากระพงที่เกาะยอด้วยล่ะคะ
เนื้อเนี่ยมันจะนุ่มนะคะ แล้วก็จะมีความมันในตัว
แล้วที่เขาบอกว่ามันเป็นปลากระปลากระพงสามน้ำมันคือสามน้ำยังไงอะคะ
ค่ะ
มันเกิดจากน้ำจืดของทะเลสาบสงขลาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ผสมกับน้ำทะเลอ่าวไทย
อ๋
มาเป็นน้ำกร่อยค่ะ
อ๋อแล้วความเด็ดของเมนูนี้นะคะอยู่ที่ไหน
เอออยู่ที่วัตถุดิบค่ะวัตถุดิบหลักของเราเลยคือปลากระพง
ค่ะ
อ๋อ
นะคะมะนาวเราก็ใช้น้ำมะนาวสด
ไปได้สูตรมาจากไหนอะคะ
ของคุณแม่ค่ะคุณแม่ชอบทำอาหารมาก
แล้ววันนี้ใครจะเป็นคนลงมือทำคะ
หัวหน้าแม่ครัวนึ่งนะคะเขาจะมาสาธิตวิธีการทำให้ดู
เชิญแม่ครัวเลยดีกว่า
ปิ้งนี่แม่ครัวมาแล้ว
โอ้โห
สวัสดีค่ะมันมีเครื่องปรุงอะไรบ้างอะคะ
พริกขี้หนูสดนะคะ แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีกระเทียม แล้วก็มีมะนาวสด
ค่ะ ค่ะ
น้ำปลา น้ำตาล รากผักชีค่ะ
จี๊ด ไทย
เราจะต้องทำอะไรก่อนคะเริ่มจากปลาก่อนปะคะ
อ๋อเออใช่ใช่เราต้องทำ
เริ่มจากปลาก่อนค่ะ
เอาปลาไปนึ่งก่อนนึ่งนานแค่ไหนคะ
ปลาก่อนใช่ไหมอ๋อ
ประมาณสิบนาทีค่ะ
ทำน้ำราดกันดีกว่า
อ่ะงั้นเดี๋ยวหนูเอาปลาเอาปลาไปนึ่งเอาปลาไปนึ่งก่อน
อ่า
เมนูซีด เมนูซีด
เห็นมีครกหนูขอตำ
ได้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 อ่ะ
หนูเป็นแม่สีเรือนมาก
อย่างนั้นให้พี่นีเป็นคนใส่เครื่องปรุง
แซ่บสดจี๊ดเมนูซีดแซ่บจี๊ด
แม่หน้าหนูจริงจังปะ
จริงจริงลูกจริง
ไม่หนูต้องหลีตานิดนึงไงตาโตไงแม่
อ๋อกระเด็นไปนู่นแล้ว
อ้าว
กระเด็นเลย
เมนูซีด เมนูซีด
ปลาคะปลาน่าจะได้แล้วมั้ง
ค่ะ
น่าจะน่าจะ
หนูไปเอาปลา
อ่า บุ๋มไปเอาปลาทำไมลูก
แม่ ปลามาแล้ว
ยายน่ากินน่ากิน
น่ากินไหมคะ
น่ากินค่ะน่ากินค่ะ
แน่
แซ่บสดจี๊ดเมนูซีดแซ่บจี๊ดทั่วไทย
เสร็จแล้ว
ปลากระพงนึ่งมะนาวค่ะ
เมนูปลากระพงนึ่งมะนาว ปลากระพงนึ่งด้วยความร้อนระอุ จนเนื้อสุกทั่วทั้งตัว เนื้อหวาน แน่น รับรู้ได้ถึงความสดที่จับขึ้นมาจากน้ำช่ำไปด้วยพริกขี้หนูตำสดกระเทียม จัดเต็มบนตัวปลา ชนิดที่แทบมองไม่เห็นเนื้อ ตักเข้าปากก็ได้สัมผัสความนุ่มละมุนของเนื้อปลากระพงที่ซึมซับไปด้วยความเผ็ดจัดจ้าน เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดแซ่บเพลิน แบบกินจนเหลือแต่ก้างร่อยจังฮู้
อื
โห
มกินได้หรือยังอ่ะ
ได้สิคะแม่น่ารักไหมแม่
น่ารักอะไรอ่ะโคโค่นัท
No
จะกินแล้วอ่ะ
โอเค โอ้ยวิ่งอีกแล้ว
โอ้โห อยากจะทุบโต๊ะว่าสุดยอดมากเนื้อปลาสดมากรสชาติของน้ำเนี่ยเข้าไปในเนื้อปลาเลยอ่ะ
เนื้อนุ่มแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวเลย
ใช่
พอบวกกับน้ำมันมีความเข้มข้นโดยที่แบบว่า
พอดีเลยพอดีพอดีเลยอ่ะ
ลงตัวมากแล้วพอเสิร์ฟกับหม้อไฟอย่างนี้แล้วคือแบบเฮ้ยเธอ
ใช่
ไม่แปลกใจแม่ทำไมต้องมากินที่ร้านนี้
เพราะว่ามันอร่อยแบบนี้นี่เอง
อร่อยจริงๆ อันนี้ก่อนเลยค่ะไอ้ข้างทะเลโหด
โอ้
ยำน้ำเคียงดิน
อืม
กุ้งราดซอสมะขาม
เด็ดค่ะพูดได้คำเดียว
ร้านนี้ค่ะบอกเลยค่ะว่าแซ่บสดจี๊ด
มาสงขลาครั้งหน้าก็อย่าลืมหาโอกาสมาร้านน้ำเคียงดินนะคะ
แซ่บบรรยากาศสุดโรแมนติก โดยวิ่งข้ามสะพานติณสูลานนท์ฝั่งวัดพระนอนแหลมพ้อสู่เกาะยอ ถนนสงขลาระโนด ขับตรงไปประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตร สังเกตด้านซ้ายมือ ร้านน้ำเคียงดินเกาะยอ ตั้งอยู่ด้านบนเนินเขา ทางเข้าร้านน้ำเคียงดินเกาะยอ อยู่ปากทางถนนบ้านสวนใหม่ เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ตามไปซึมซับความแซ่บกันได้เลยค่ะอาทิตย์หน้าพบกับแขกรับเชิญสุดพิเศษ เจนนิเฟอร์คิม พาชิมเมนูแซ่บสุดอร่อย บรรยากาศพาเพลิน อย่าลืมติดตามชมรายการแซ่บสดจี๊ดได้ใหม่ ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องหมายเลข ยี่สิบสี่ True for You ค่ะ
เมนูซี๊ด แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย เมนู แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ด